ครับวันนี้เรามาเปลี่ยน โช๊คฝากระโปรงให้คันนี้กันครับ ถอดไปบ้างแล้วนะ นี่นะครับ โช๊คเก่ามันจะอยู่สภาพประมาณนี้ มันค้ำไม่อยู่นะ โช๊คเก่า นี่ครับ โช๊คใหม่มันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ มันจะมี หัวตรงนี้มาให้ แล้วก็ตรงนี้ มาให้เรางัดตรงนี้ครับ ให้เหล็กมันง้างออกมาแล้วก็ มันจะได้ หนีบลูกบอล เข้าไป เหมือนเดิมครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองดู ไปนี่นะครับมัน หาจุดงัดไม่ได้นะครับ ก็เลยว่าจะต้องถอดน็อตตัวนี้ เบอร์12นะครับ ออกมา ครับเดี๋ยวลองดู นี่นะครับนิดเดียวครับ นี่ก็ออกได้แล้วเนี่ย คลายไปนิดเดียวเอง นะครับ ก็หลุดละ นี่ครับ โชคเก่า เราแต่เหล็ก เราจะใช้เหล็กตรงนี้ด้วยนะไม่เพราะว่าอันเดิมมันไม่มีมานะครับอันใหม่มันไม่มีมานะ นี่ครับใส่ได้ละข้างหนึ่ง อยู่เลย ฝั่งนู้นยังไม่ได้ใส่นะ เอาไม้ค้ำออกได้แล้วอะ โอเคเดี๋ยวไปใส่อีกข้างหนึ่งครับ เรียบร้อยครับใส่แล้วครับสองข้าง นี่ครับโชคใหม่ ไม่ต้องใช้ท่อค้ำแล้ว นี่ครับ โอเคประมาณนี้ เปลี่ยนไม่ยากครับ ง่ายๆ โอเค แค่นี้ครับ มืดแล้ว มาครับเดี๋ยวมาดูว่า หลังจากเราเปลี่ยนโช๊คฝากระโปรงหน้าไปแล้ว นะครับ โช๊ค มันจะดีดขึ้นประมาณไหนเปิด ประมาณนี้ครับ เรียบร้อย จบงาน